สลามนะคะ วันนี้กะจะมาทำน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ สไตล์ร้านเดียน่านะคะ มีพริกจินดาปั่นค่ะ มีกระเทียมสับ มีน้ำ มีน้ำส้มสายชู มีซอสพริก มีเกลือป่น มีชูรส มีน้ำตาลทราย มีน้ำมะขามเปียก มีผักชี รากผักชี แล้วก็พริกทอด อ่า ขั้นตอนแรกนะคะ เราใส่น้ำ ใส่น้ำตาลทราย แล้วก็ใส่เกลือป่น แล้วก็เปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ พอเราคนจนละลาย เราใส่น้ำส้มสายชูไปเลยนะคะ อ่า การที่เราใส่น้ำเยอะใช่ไหมคะ ความหอม เราเคี่ยวความหอมของน้ำตาลนี้จะออกมาเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เราใส่รากผักชีเลย พอเขาเดือดได้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียก เดี๋ยวส่วนผสมจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ใส่ซอสพริกค่ะ ตามด้วยผงชูรสเลยค่ะ พอส่วนผสมเราเดือดเราตามด้วยกระเทียมสับเลยนะคะ ตามด้วยพริกจินดาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันแล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเหนียว อันนี้สูตรน้ำจิ้มเผ็ดนะคะ สูตรน้ำจิ้มลูกชิ้นแบบเผ็ดนะคะ ถ้าใครจะทำขายเก็บไว้ขายนานๆก็จากพริกสดเป็นพริกแห้งจินดาได้นะคะ เอ่อ เราเคี่ยวจนได้ประมาณนี้เลยนะคะ เราก็ใส่พริกทอด พริกทอดนี้ใช้พริกอินเดียทอดนะคะ สีเขาจะได้สวย ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็คน ใครจะขยำให้พริกแตกก็ได้ แต่ว่าแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราปิด แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะคะ พอน้ำจิ้มเราเริ่มอุ่นๆ เราก็ใส่ผักชีไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถ้วย เสร็จแล้วนะคะ น้ำจิ้มลูกชิ้นเรา